สวัสดีตอนเย็นครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตลาดก่อนที่ฮอดช่องสามหมอไหม
มาเบิ่งนี่ป๊าด ของปลาอุ้ยมีบกฟรุต
เพื่อเป็นตลาดนี่ยัง
มีบกฟรุตด้วย <laughs> กินบ่บก
นี่ครับเอาผักหวานไปแกงใส่ปลาย่าง
นี่ เอา โอ้ย ของปลาบักหลาย
ซื้อปลาย่างได้ไหมผักหวาน
ปลาย่าง อันนั้นอีหยัง
นางกอกจ้ะ
หนังกบ
หนังกบ
เออ
มี หนังกบหนังเข้ม เอาอันนี้ อันนี้พร้อมทานแมันบ่
จ้ะ
เอาเขียดกบ
มีเห็ด ไข่มดแดง มีไข่หน่อยไข่ใหญ่มีเบิดเลยผักหวาน เอาเฮาเอา
ไปเจอเขียดกบ
นี่ผักอีหยังนี่
ผักสาบจ้ะ
มีผึ่งพร้อม <laughs> มีสตอ หมากหยังเนี่ย
อันนี้หน่วยผักสาบจ้ะ
โอ้
สาบ
หลายอย่างหลายอัน
อันนั้นดอกมัน
โอ้
อันนี้ยอดมัน
อันนี้ยอดผักสาบ
อันนี้
อันนี้หมากผักสาบ อันนี้ดอกมัน โอ้หลายอย่างหอมหมักแตงไทยพร้อมเฮ้ย กินบ่แตงไทย เอายังอีก ทัศนา ทัศนา
ครับ
โอ้ย พี่น้องสะอ่อน หัวมันหัวก่อยพุ่นอันนั้นน่าจะเป็นก่อย หน่อไม้ส้มบักอือโอ้ย เบิ่งของขาย เบรกหัวคิดหัวความแล้ว เห็นของปลาบ่ได้ต้องจอดทันที ผักขาหน่อไม้ ตอนมันอยากคำแล้วเพิ่นสิเก็บไปแล้ว มีหนูนาสดเริ่ม มีหนูนา
นะค่ะในกองโฟมจ้า
เอาไปอบไหม
อ้อม
เจ้าบ่อบบ่
ครับ
หมออบก็มี
หวานไข่มดเห็ดนะครับ ไข่มดแดงครับไข่เป้งครับผม
หวานนะ
มีผักหวานไหม
ถาดละ50 บาท
สะอ่อนแท้
ไปแกงแน่
โอ้ยไข่มดแดง
ครับผม อันนี้ไข่น้อยไข่รวมขีด35 3 ขีดร้อยอันนี้ขีดละ 60
ไข่หน่อยไข่ร่วง โอ้ เยอะแยะเลย
อันนี้ถ้าเอาโลนึงก็ลดให้500
อื
เอาวะ ครึ่งโล250 มาเอาไหม
คือคักแท้
เนี่ย
ปลาสอน
ทำไม
<laughs> คัด ผักหวานแหม่ คือหลายแท้
สิไปล้ำใส่มือเนี่ย
ไอ้โคกโพใช่ค่ะแม่ นี่เด้นี่ป่าเจ้าเริ่มตัวบักใหญ่เลย
แม่นั่นแอนอรดีต้องกระดาษ
<laughs>
แต่ว่าใช้เพื่อนเราอยู่
เนี่ยพี่น้องของขายแม่บักหลายหอมแดง เราจะไปแกงต้องมีหอมแดง ผักเตี้ยว ผักยังนี่เริ่ม กระโดนบ่
กระโดนจ้า
กระโดน บุ้ยพี่น้อง ปลาสะอ่อน หน้องใหม่ก็มีหน่อไม้ฝรั่ง บ่ะ
อันนี้ดอกผักหวาน
นี่ ดอกผักหวาน
จ้า3 ขีด 100กันเอาครึ่งโลก็150 บาท
เยอะแยะ
เป็นถาดถาดละ50
เอาว่านี่ตำมะฮุ่งนี่
เป็นถาดถาดละ50
เคียสม เอาบ่ เอาเลือกเอาเอาหยัง
เอาอยู่ไข่มดแดง
<laughs> เอา
ขีดละ70 3ขีด 200จ้ะ
เอาแบบรวมบ่
นี่เหรอแม่เป้มัน
จ้ะเอาถุง
เรียบร้อยได้อะไรมั่ง <laughs> ไป
เยอะแยะ
หานุ ใจกันร้อยค่ะ <laughs> ปะดาแม่มา เอายังอีกตำทั่วบ่ ได้แล้วเริ่มใช่ได้แล้ว หอมแดง คือหลายแท้ บ่มีแบบหน่อยๆติแม่ รอหาแนวกินโอ้ยหนังเข้ม นี่ได้เป็นตาแซ่บ
ไม่เอาไว้แล้วแม่มันเรียน
หาซื้อแนวไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง
เอา
นี่เอาไปแกงใส่ผักหวาน เอาพอหมอพอจ้อพอดี
สองตัว นี่สองตัว
เออเอาเลย เพิ่นสั่งเป็นขีดขาย อุ้ยเริ่มใช่
อันนี้70 บาทจ้ะ
ช้อปปิ้งอาหารป่า นุกนาน
อันนี้เชื่อเฮ็ดว่านี่
ฝากสิ่งนี้ไปถึงโมดธนเดช ธนเดชมักก้อยเห็ดขม <laughs> ดีไหม นางสิอยากบ่ว่าต้องโทรถาม ถ้าเธอนางอยากซื้อไป ฝากอีตูอีตี้นี่เด้เอาบ่ นี่ คนตู ป๊าดหน่อไม้
อันนี้ปอกแล้วนะสุกแล้วหมกหม้อก็มี
อื มเนาะ อือหือ
มีหลายอย่างหลาย
ได้หยังแน่
ปลาย่าง
เออ
ผักหวาน
เออ
เห็ดบด
เออ
หมกบก
บักบก <laughs> ฮะ
เขียดแห้ง เขียดแห้ง
เขียดแห้ง
แล้วก็ไข่มด
โอ้ยไปประกอบอาหารหลังฮ้านบัดนี้เฮา
แต่ว่าเขาซื้อหลายร้านเนี่ยว่า
เออ กระจายรายได้ติ
เป็น การซื้อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะ
<laughs> กระจายรายได้บ่ได้ซื้อร้านเดียว
เออ
เพราะว่าซื้อร้านขายคือกันเบิดเลย ไปเฮาเข้าหลังฮ้านค่ำแล้ว พ้อกันเด้อพี่น้อง